โอเคแล้วครับสวัสดีวิกเวนนะครับผมเกม The Battle Cat นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาลุย Manic Macho Legs Manic Lion และ Manic King Dragon นั่นเองนะครับผมนะวิดีโอเนี่ยไม่ได้ยาวมากเพราะฉะนั้นผมจะรวบไปเลยในวิดีโอเดียวนะครับผมซึ่งถ้าหากคุณอยากจะรอวันเนี่ยก็จะมาทุกวันที่
Okay.
12 15 และ 24 ของเดือนตามลำดับนะครับผมนะ และนี่เป็นปาร์ตี้ที่ผมใช้นั่นเองนะครับผมนะตี้นี้เนี่ยจะไม่มี wave blocker นะสี่อันแรกเนี่ยจะเป็น combo เพิ่ม Attack M นะครับผมเราจะใช้ Awaken Bahamut Level 30 Holy Valkyrie Level 30 Crazy Sexy Leg Cat Level 30 King Dragon Cat Level 31 นะครับ Craze Dragon Level 30 และ Cyborg Cat Level 44 นะครับผมนะ ยิ่งเลเวลเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับไซบอร์กนี้นะฮะโอเคผมแนะนำให้เปิด Rich Cat แล้วก็ Sniper ไว้ด้วยนะครับผมนะ โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม โอเคมาครับ ความยากของด่านนี้เนี่ย มันจะเหมือนกับตอนที่เราเล่น Craze God นะครับผมนะดังนั้นเนี่ยเราสามารถโกงมันได้ต่อให้ไม่มี wave blocker ก็ตามนะครับผมนะ โอเค แต่ว่าจังหวะ timing อะไรแต่ต้องเป๊ะนิดนึงนะครับผมมารอดูกันได้เลยครับ บอกเลยว่าผมไม่ที่ไม่มี wave blocker เนี่ยจำเป็นต้องใช้ Awaken Bahamut นะแต่ว่าสำหรับคนไหนที่มีตัว Octopus Cat เนี่ยก็สามารถช่วยได้นะครับผมนะ ไม่จำเป็นต้องแบบมี Awaken Bahamut ก็ลุยได้เลยเหมือนกันนะครับผมช่วงแรกนะให้ปล่อยมังกรทั้งสองตัว Crazy Sexy Leg Cat แล้วก็ตัวไซบอร์กไปนะให้พวกนั้นเนี่ยคอยเคลียร์ลูกกระจอกนะครับแล้วก็ทำ damage กับตัว Manic Macho ให้ได้เยอะที่สุดนะครับกะจังหวะปล่อยบาฮมุดดีๆนะพอมาโจมตีเสร็จปุ๊บเราตีสวนไปเลยด้วยบาฮมุดนะครับผมนะ แล้วก็ถ้าทำ damage ตรงนี้ไม่พอเนี่ยมันจะไม่เด้งนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยต้องมี support แนวหลังเอามาให้ได้ช่วยด้วยนะครับผมนะ มีเงินพอก็เรียกไซบอร์กกับเรียกมังกรมาได้เลยนะครับผมโอเค ทีนี้เงินพอเนี่ยก็เรียกวาคิลี่ออกมาได้เลยนะวาคิลี่เนี่ยมีโอกาสที่จะ freeze ตัวสีขาวด้วยนะครับผมซึ่งต่อให้ไม่ freeze เนี่ยก็ทำ damage ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับผม
Okay.
ถือว่า timing ตอนนี้เป๊ะมากนะครับ ถือว่าสวยมากๆเลย ด้วย damage จากแนวหลังของเราวาคิลี่แล้วก็ตัวบามุดนะครับทำให้สามารถจัดการได้อย่าง easy แล้วนะครับผมนะเอาละครับเรียบร้อยชนะแน่นอนนะครับผมโอ้โห timing เป๊ะมากครับ โอ้โห จังหวะนี้ถึงฐานแล้วนะครับ โคตรเร็วนะ ไปครับ โอ้ wave โอเคไม่เป็นไรครับบามุดเราถึงอยู่โอเค สวยมากสวยมาก เอ้ยอุ้ย timing โคตรเป๊ะจังหวะนี้เรียบร้อย และจบไปแล้วครับกับ Manic Macho โอเคครับ ทีนี้เราก็ EVO ได้แล้วนะครับผมนะ เรียบร้อย กลายเป็น Manic Macho Legs นะครับผมนะ ซึ่งระยะ wave จาก 3 เนี่ยก็จะกลายเป็น 4 ครับ เรียกว่าไกลขึ้นมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณมี Octopus Cat นะครับผมก็สามารถใช้แทนได้เลย ด่านนี้ก็จะง่ายขึ้นนะ เพราะว่า Octopus Cat เนี่ยก็จะกันพวก wave ได้นั่นเองนะครับ อันต่อมานะครับก็คือ Manic Lion นั่นเองนะครับผมก็คือ Cow Maniac อันนี้นะ อันนี้คือตี้ที่ผมใช้นะครับผม Awaken Bahamut Level 30 Mohawk Cat Level 40 Crazed UFO Level 30 The Flying Cat Level 34 Manic Macho Legs ที่ได้มาเมื่อกี้นะครับ 30 Holy Valkyrie Level 30 Manic Mohawk Level 30 Eraser Cat Level 41 Manic Eraser Level 30 และเจียงฉี Cat นะครับ หรือร่าง 3 ของโปโกนั่นเองนะครับผม จะใช้ร่าง 2 ก็พอแทนได้อยู่เหมือนกันนะฮะ แต่แนะนำร่าง 3 นะ โดยด่านนี้สิ่งที่ต้องเอาไปก็คือ
Okay.
Rich Cat กับ Cat CPU นะครับ โอเค ลุย มาโอเค มาถึงรีบปิด Cat CPU ก่อนนะครับผมนะ แล้วก็รอเงินไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วพอพวกงูแดงมาถึงฐานเนี่ยก็เรียก UFO กับ Crazed UFO มาเลยนะครับผม ซึ่งเจ้าทั้งสองตัวเนี่ยจะทำ damage ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ตัว Manic Lion เนี่ยมันตีไม่ถึงนะครับผมนะ ถ้ามี Meat Shield อยู่นะ เรียกว่าเป็นตัวที่ทำ damage ได้เยอะแล้วก็ตีหมู่ได้ดีมากๆนะครับผมนะ โอเค ก็กันเอาไว้แบบนี้นะครับผม เรียก Meat Shield ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ โอเค เรียกไปเลยนะครับผม บอกเลยว่าเจียงฉีเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากนะครับ Meat Shield เนี่ยมันการันตีว่าจะ survive ได้หนึ่งครั้งนะครับผม ซึ่งจะคอยถ่วงเวลาตัว Manic Lion ได้ดีมากๆนะครับผมนะ โอเค ไปครับเรียกไปเยอะๆเลยนะฮะ เอาจริงอ่ะมันมีเทคนิคในการโกงนะ แต่ว่ามันยากไปนะครับผมนะ เอาที่แบบเล่นง่ายๆดีกว่านะครับผม โอเค กันไปเรื่อยๆครับ Meat Shield ตีไปเรื่อยๆ โอเค สวยมากนะฮะ โอเค ทีนี้อย่าเพิ่งรีบกดตัว Cat CPU นะครับ เพราะถ้าเกิดกดปุ๊บเนี่ยมันจะเรียก Awaken Bahamut กับ Valkyrie เลยนะครับ ซึ่งเราต้องกะจังหวะเล่นดีๆนะอย่าเพิ่งรีบกดนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ปล่อยแล้วก็รอเงินเด้งตันไปก่อนนะครับผมนะ ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจเนี่ยก็ปล่อยพวก Meat Shield ไปก่อนก็ได้ในระหว่างนี้นะครับผม
Okay.
โอเค แต่พอตีฐานปุ๊บเนี่ย ตัว Lion ก็จะมาเยอะมากๆนะครับผมนะ ซึ่งจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่เราต้อง spam Meat Shield ไปเยอะๆนะครับผมนะ โอเค เรียกไปเยอะๆเลยนะครับผม รอจังหวะดีๆ แล้วก็เรียก Awaken Bahamut ไปโจมตีเลยนะครับผม โอเค เปิดใหญ่ยิงขัดไปที่หนึ่ง แล้วก็เปิด Cat CPU ได้เลยนะครับผม โอเค เราต้องคอยกันใกล้ๆฐานแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดไปไกลกันไกลฐานมากไปเนี่ย มันจะเสียเปรียบกับแมวเรามากๆนะครับผมนะ พอ Meat Shield อะไรมันจะเติมไม่ทันนะ โอเคโอ้โหบอกเลยว่า Manic Lion มันมาเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่กันใกล้ฐานเนี่ยแตกนะครับ ผมบอกเลยแตกนะ คอยดูเงินดีๆด้วยนะครับ ถ้าเงินหมดเนี่ยต้องรีบเปลี่ยน Cat CPU อย่างไวเลยนะฮะ แล้วก็ spam Meat Shield อย่างเดียว โอเค สวยมากฮะสวยมากครับ ทำ damage ได้ดีมากเลยฮะตอนนี้ แถม Holy Valkyrie ก็คอย feed ด้วยเป็นระยะระยะนะครับผมถือว่าไม่แย่เลยนะ เอาละ ทีนี้เราดันได้แล้วนะครับบอกเลยอันนี้เนี่ยคล้ายๆกับตอนเราเล่นเครสคลาวเลยนะครับผมนะเปิด Cat CPU ก็รอดแล้วนะครับผม โอเค เยี่ยมมากเยี่ยมมาก คอยยิงปืนใหญ่ขัดไว้ด้วยนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะบางทีแบบมันเรียกตันเยอะเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาสได้นะครับผมนะจังหวะอาจจะพลิกได้นะครับผม โอเค ทีนี้มันจะเริ่มปล่อยมาช้าลงแล้วนะมันจะเยอะแค่ช่วงต้นๆนะฮะ ทีนี้แมวเราอะไรเนี่ยก็ดันได้สบายๆแล้วนะครับ damage จากเครส UFO แล้วก็ The Flying Cat เนี่ยก็ช่วยได้มากๆเลยนะครับผม โอเค ไปดันไปเรื่อยๆครับสวยงามมากนะจังหวะนี้ ดันมาเกินครึ่งทางแล้วนะครับ บอกเลยเจียงฉีนี่เป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็ยังคอยกันอยู่ได้ตลอดนะครับยื้อไปได้เรื่อยๆนะ โอเคมีเสียงกิ้งกิ้งกิ้งตลอดแต่ว่ามันก็ยังยืนอยู่ได้นะครับ ไปดันไปนะครับโอริกวาคิริอาจจะตายแต่ว่าปล่อยมันไปเลยนะครับ ยิงขัดไป โอเคครับ สวยมากสวยมากโอเคถึงฐานละซึ่งถ้าเกิดคุณไม่มีตัวใน Epic Face ที่ตีสีขาวแรงๆอ่ะก็จะต้องใช้วิธีนี้เอานะครับผมนะหรืออาจจะมีวิธีอื่นก็ได้นะถ้าเกิดใครรู้อะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีตัวใน Epic Face อ่ะมันจะ easy กว่านี้มากๆนะฮะมันจะตีแบบพวกตัว Manic Lion แบบสบายๆเลยนะครับผม โอเคบึ้มฐานมันไปเลย เรียบร้อย easy โอเคทีนี้เครดิตเราก็จะแปลงร่างแล้วนะครับผมนะกลายเป็น Manic Lion นะครับซึ่งก็จะเร็วขึ้นอย่างมากๆนะครับแต่ว่า damage อะไรก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับผมนะคือแบบเป็นแมวที่เอามาเพื่อความเร็วอย่างเดียวนะครับผมนะการ rush B อะไรก็จะง่ายขึ้นนะครับผมและสุดท้ายนี้คือด่าน Manic King Dragon นะครับผมนะซึ่งอย่าเรียกว่าไกด์เลยเอามาให้ดูเฉยๆดีกว่านะครับว่าผมโกงแล้วก็ผ่านมันมาได้ยังไงดีกว่านะครับผมก็คือเราเนี่ยต้อง rush B ไปตีฐานมันให้เร็วที่สุดเท่าเป็นไปได้นั่นเองนะครับผมโดย4ตัวแรกเนี่ยจะเป็น combo เพิ่ม attack ให้กับแมวนะครับส่วนซูชิกับ Reindeer Cat ที่ได้จากอีเวนต์เดือนธันวาเนี่ยก็จะมา combo เพิ่มเงินให้เรานั่นเองนะครับผม
Okay.
โดยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณมีปืนใหญ่ Bigger Bar ที่เอาไว้ยิง knockback เนี่ยก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับผมนะโอเคเอา Rich Cat ไปด้วยนะครับทุกคนมาลองดูนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะว่าผมทำประมาณไหนนะครับก็คืออันดับแรกเนี่ยมันจะมีฝูงผีเสื้อมานะครับผมนะเราก็ล่อมันมาอยู่หน้าฐานเราก่อนนะครับผมนะต้องให้ฐานแทงนะแล้วก็เรียก Manic Macho Legs มานะครับผม ซึ่งเจ้าเนี่ยก็จะคอยตัดเลือดพวกมอสตรงนี้นะฮะ ก็ตีไปสักพักหนึ่งนะครับ จนกว่าเราจะเรียกบามุดได้นะ แล้วก็เรียกบามุดออกมาเลยนะครับ ซึ่งบามุดเนี่ยจะตีแล้วก็จัดการมอสในดอกเดียวเลยนะครับทีนี้ส่งพวกตัว rusher ออกไปนะครับ แล้วก็ไปบุกตีฐานมันให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับผม คุณจะต้องรีบพังฐานให้เร็วที่สุดนะครับผมนะ ตัว Epic Face Dark Tanian ของผมเนี่ยมันกันตัวสีขาวได้นะครับ ก็เลยแบบพอทำ damage ได้อยู่นะฮะ และจุดนี้นะหากปืนใหญ่ของคุณเนี่ยเป็นปืนใหญ่knockback นะครับ ก็สามารถยิงพวก Manic King Dragon เนี่ยกระเด็นไปหลังป้อมนะ แล้วบามุดก็จะช่วยตีได้นะครับผม และก็นี่เป็นรอบที่ผมผ่านนั่นเองนะครับผมเรียบร้อยฮะถือว่าฟลุกเลยก็ได้ครับผมพูดนี้เลยแล้วกันนะ แล้วเราก็ปลดมาแล้วนะครับผมนะกับ Manic King Dragon นั่นเองนะครับ แต่ว่าด่านไกด์หลังจากนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้ Manic King Dragon นะครับ เพื่อโชว์ให้เห็นว่าต่อให้เป็นแค่
Okay.
Crazed Dragon เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนะ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe DeathlordCrossdevil ด้วยสำหรับ Manic King Dragon เนี่ยถ้าหาวิธีอื่นได้จะทำคลิปแน่นอนนะครับสำหรับนี้ไปแล้วครับผม